สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำกล้วยทอดเสียบไม้มาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองทำออกมาแล้วแป้งกรอบมากๆ ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน เป็นสูตรที่สามารถทำทานที่บ้านหรือทำขายก็ได้นะคะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีตราดาว กะทิ ใบเตย น้ำปูนใส กล้วย เกลือ ผงฟู งาขาว น้ำตาลทราย มะพร้าวขูด แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งทอดกรอบ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีตราดาว น้ำตาล ผงฟู เกลือค่ะ ถัดมาตามด้วยกะทินะคะ และเราก็จะใส่น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสเราจะค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆให้แป้งละลายค่ะ เราจะทยอยใส่น้ำปูนใส เราจะยังไม่ใส่ทีเดียวทั้งหมดนะคะ แล้วค่อยๆคนให้แป้งละลายค่ะ หลังจากที่แป้งและน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะใส่มะพร้าวขูดค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะใส่งาขาวลงไปนะคะ ใส่ตามชอบได้เลย หรือถ้ามีงาดำจะใส่งาดำด้วยก็ได้นะคะ ใส่ทั้งสองสีได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ และในระหว่างที่เรารอพักแป้งนะคะ เราจะมาหั่นกล้วยกันค่ะ กล้วยเนี่ยเราจะเลือกแบบที่มีสีเขียวแซมๆหน่อยนะคะ เราจะไม่เอาสุกงอม หนึ่งลูกให้เราหั่นให้ได้สี่ชิ้นนะคะ พอหั่นได้แบบนี้แล้วให้นำไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทานสะดวกไม่เปื้อนมือค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดกล้วยแบบนี้นะคะ หนึ่งลูกให้ได้สี่ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ และพอเราเสียบกล้วยจนครบตามจำนวนแล้วนะคะ เราก็พักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้ว เราก็จะนำกล้วยลงชุบในแป้งเลยค่ะ พอนำกล้วยชุบลงในแป้งแล้วนะคะ เราจะนำไปทอดกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ให้เรานำใบเตยลงทอดเพื่อให้มีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วนำใบเตยขึ้นเลยค่ะ พอนำใบเตยขึ้นเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำกล้วยลงไปทอดเลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดกล้วยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อน ในช่วงแรกนี้เราจะยังไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ากล้วยเขาจะมีสีเหลืองนะคะ และพอเราทอดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอกล้วยเริ่มมีสีเหลืองแล้ว เราก็จะกลับพลิกไปพลิกมาค่ะ และพอเขาเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเร่งไฟค่ะ ให้เป็นไฟแรง พอเราเร่งไฟให้เป็นไฟแรงแล้วนะคะ กล้วยเขาก็จะสุกเหลืองกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ พอเรานำขึ้นแล้ววางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นกล้วยทอดเสียบไม้ สีเหลืองสวยแบบนี้เลย สูตรนี้รับรองว่าแป้งกรอบแน่นอนค่ะ และนอกจากที่เราจะทำเป็นกล้วยเสียบไม้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานแบบนี้ก็สามารถหั่นเป็นแนวเฉียงแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็นำกล้วยลงชุบแป้งเลยค่ะ และพอนำกล้วยชุบแป้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดใช้วิธีการทอดแบบเดียวกันเลยนะคะ กับกล้วยทอดเสียบไม้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกล้วยทอดเสียบไม้ กับกล้วยทอดแบบชิ้นจากทางช่องขายดี Channel ของเรานะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วรับรองว่าแป้งกรอบหอมอร่อยแน่นอนค่ะ จะทำทานที่บ้านหรือทำขายก็รับรองว่าขายดีลูกค้าติดอกติดใจกลับมาซื้อแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ